เอาสวัสดีครับผมนะครับ EP 2นะครับผมกับคลิปตะลุยตลาดลาวนะครับ
เดี๋ยวสิมาเก็บเดี๋ยว
เราเดินดูสินค้าลมแรงด้วยนะครับ
ไปแล้วนะ
วันนี้ครับเป็นวันจันทร์ วันจันทร์นะครับผมจันทร์ที่ 4 เดือนธันวาคมนะครับ เดือนสุดท้ายแห่งปี นะครับ ดูบรรยากาศ การค้าขายตลาดลาวนะครับ ลมกระแห้งนะครับผม นี่กับปลาสวยงามครับผมแต่สะอ่อน เราซื้อไปเนี่ยขยายดีขนาด <laughs> เมืองมะขามกับนี่เลยพี่น้องโอ้ยสะอ่อน มะนาว นะครับมะเขือนี่ พูดครับ มะเขือเทศ หมักบกก็มีครับ นี่เขาเจ้า โอ้ผักกะแยงครับผมผักกะแยง ไปกัน ซื้อกระเทียมนะครับถุงละ20เอาถุงนี้นะครับ20 บาทนะครับ
เอาโลนึง
ครับกระเทียม20ครับโอเคไปเลย อุ้ยมะพร้าว มะพร้าวมะพร้าว
จ้าน้ำหอมแก้วเลยจ้า 1 2 3 4 5 6
ดูเขาลุมอะไรกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โหผักราคาถูกนะครับ เนี่ย แต่สะอ่อนนะ นะครับ มะเขือเทศ ถุงละ20 บาทนะครับ น่าจะปลูกเองว่ามั้งนะ
เดี๋ยวเพาะไว้
ของง่ายๆ ถุงละ20 บาทครับ เอา1ถุงนะครับ
มันแดงครับมะเขือหรือมันแดงครับพะยู
ครับมันสะท้อนนะ ไปกัน ไม่ยัง10 บาทเนี่ย คอยว่างาซะเนาะ <laughs> ครับ อยากได้งา เมืองแน่พี่น้องพูดนะ มันธรรมดาเลยครับ ไป เบิ่งเขาจะเอาเป็นร้านขายส่งนะครับ อันนี้คือขายส่งนะครับมาเป็น 10 โลเลยนะครับ
แม่จ้า
ไปเรา EP 2เรามาลุยต่อนะครับ โอ้ลมแรงขนาดครับคนนะ ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับนี่ จับเบิ่งดูหิว เดี๋ยวพาซื้อมาเกาลัด นี่เอาโลนึง เอาหน่วยน้อยครับบ่เอาหน่วยใหญ่
เอาลูกเล็กเอาหน่วยหน่อยเนาะ
เดี๋ยวสิคัดเอาเอง
เอาโลนึงเด้อ
เอา1 โลนะครับ
เอาสั่งเบิ่งด้วยนะ เอาใส่ถุง
ขายเล่เมื่อ
เอา
ต้ม ต้มน้ำมันหน่อยนึงเลยโล60 บาท
ซื้อมันมาหมากหยัง เอาลักบ่ลืมมาก็
เอาใส่ถุงเลยลูก
ทะเลนี่ไปรอนี่แค่เดียวเพิ่นเลยขนมบาท
เออ ไปเลยเลย
โลละ35 3 โล 100
ไป โลละ60ครับมาเกาลักครับ
เกาลัดเกาลัดโล10 บาท
บักลาวเนี่ยโลนึงบักลา
เอาให้เพิ่นเนี่ยโลนึง
เกาลัดโลนึงโล
เอาหน่วยใหญ่ๆเลยเพิ่นนั่นเออ
เดี๋ยวมาปิ้งเด้อหน่วยใหญ่เด้อ
ต้มซะก่อนหนึ่งซะก่อนจังปิ้ง
เอาเมนบ่
<laughs> มันจังหอม
โอ้ นึ่งกับต้มอะไรสิกว่ากันนะ
ผมไปหนึ่งแล้วผมไปขัว
โอ้
แช่หอม ก็เลยมาซื้อรอบสองเอาโอเคครับขออนุญาตครับ ไปครับไปกันต่อ เปิกแน่ผมโอ้ยปลารส
เอาปล่อยบีบนะครับ
นะ
หิ้วได้ไหม หนักได้นี่เอา
มันสีขาดได้นี่
อันเดียว
ไป
ใส่ต้มปลาบ่ จักบาทครับนี่ละไข่ผัก
อ่ะ วุ่นวายจักหน่อยเมื่อกี้นี่ มาเกาลักช่วงขึ้นช่วงลงพี่น้องเอ้ย นี่ผักใส่ มัน หมดแดงเขาเจ้าก็ขายได้พี่น้อง
วัดค่อยนี่ราคา ค่อย
นะครับนะบรรยากาศริมโขงครับผม ปลาตัวใหญ่มาฮอดแล้ว
ไม่เธอนะจังคือมา ที่เขารถเตง เฮ็ดกระด้างง่าย
เบิ่ง เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับผม การค้าการขาย กองอีหลีอาลาหลายครับ โลเท่าใดเนาะ อันนี้โลละ70หมากเหลื่อมๆเลยครับสุดยอดเลย อันนี้ก็เยอะนะครับเห็ดบด เห็ดบดที่เขาซอยแล้วนะครับเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม เอาไปต้มเอาไปแช่น้ำให้มันนุ่มแล้วก็ทำซุปนะครับ นี่แหละครับผมบรรยากาศการค้าตลาดนัดไทยลาวนะครับ มีทุกอย่างจริงๆนะครับผม ว่าพูดอะ หมากถั่ว ถั่วดำถั่วแดงมีหมดงาครับงา
สวยจ้า ปลาดุกขั้นหมกไก่ หาหมูให้ด้วย ไว้ผูกก็ได้ กล่องละ40 บาทจ้า
ครับ อ้าวโอเคนะครับ กับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวนะครับผม เอ้าเดินออกจากศิลปินครับผมเมื่อกี้ ดังครับ <laughs> จริงๆก็อยากถ่ายทุกบรรยากาศนั่นแหละครับผมแต่ว่าเสียงเพลงก็ติดผิดลิขสิทธิ์นะครับ ยังล่ะ
นี่เขาหลุดอ่ะ
เอามาซื้อเห็ด ผสมกับผักหวานนะครับผม จานจักบาทเนี่ยครับ 40 บาทโอ้คักคักคัก อันขอถุงใส่หมากเกาลักนะขาด
หนูขอใส่หมากกะลักได้บ่จ้าถุงหนูขาดหนูขอถุงหนึงได้บ่จ้า
โอ้ยเพิ่นให้อยู่ดอก
ถุงเหมือนหมากกะลัก
ใจดีอยู่พ่อค้าก็ได้
เก็บยากอันนั้นแต่มันเฮีย
เอออันนี้โอ้ยประหยัดแต่ถุงเนาะคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไปโอเคครับมันหมานเด้อครับ ไป คลิปตลาดนัดไทยลาวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เป็น EP 2นะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ